นี่แม่แป้งต้องเฮ็ดแป้งจะเฮ็ดให้แล้วคืนนี้จ้ะ โอเคค่ะ มาเฮ็ดหมากแดงๆต่อเลยพี่น้อง นี่จ้ะ
Det där är roligt.
ก็ร่อนร่อนร่อนเขานะจ๊ะ มันไม่มีหยังหลายก็เก็บบอกหมากบลูเบอร์รี่ออกนะจ๊ะ เด็ดอันนี้ เก็บเขียวๆ
De är inte, det är inte lika kladdigt att rensa som
สวัสดีครับกัน เฮ้ยวิงกะ
Hej! Hej Svejs i lingonskogen!
แรงงานต่างดาวของแม่แป้งนะคะทุกคน
Svejs i lingonskogen!
Vad du? Herregud. Ja, den. เม็ดแดงๆนะคะทุกคน แรงงานต่างดาวอู้เด้
Ja.
เอ๊ะ
Ja, yes.
Yes. Yeah.
Du tar inte, du bara går iväg. Du måste, är du på ett ställe måste du plocka allt. Så får <laughs>
<laughs> แกล้งย่ากันนะคะ
Man kan inte byta ställe hela tiden. Ja, man plockar rent.
Kan vi sitta här? Kan vi sitta här? Kom. มาเร็ว ออกมาลูกออกจากมาออกมาจากรถเร็วเร็วพี่น้องนี่ลุงป้า พี่น้องจ้าเดี๋ยวแม่แป้งให้เบิ่งเด้อจอดนักเลงมากเลย อันนี้ให้ลูก พักยกให้ลูกกินข้าวก่อนป้อนข้าวป้อนน้ำลูกก่อนจ้าพี่น้องเอ้ย ดูจอดรถกลางทางเลยนะคะ ดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะของเตรียมอายุอาญา รถปูกับย่าก็พอแล้ว
Jag har tagit bulle. Så, så jag har tagit bulle.
Nej.
Har du inte tagit bulle?
ไหน
Nej.
เดี๋ยว spara för Ken ทุกคนจ้านี่คือหมากแดงๆยี่สิบกว่าลิตรเกือบสามสิบลิตร
Nej, då är det Suvi.
พี่น้องเอ้ยแม่แป้งต้องเฮ็ดความสะอาด คือเราต้องเอาอันเขียวๆออกนะคะ แล้วก็เลือกไอ้ที่ว่ามันไม่ค่อยสวยออกบวกกับเลือกไอ้เนี้ยมันจะมีบลูเบอรี่ติดมาเนี่ยแม่แป้งต้องเลือกออกใบมันไม่มีแล้วค่ะ นี่แม่แป้งต้องเฮ็ดแป้งจะเฮ็ดให้แล้วคืนนี้จ้ะ ทำความสะอาดเห็ดเสร็จไปแล้วนะจ๊ะ พอเสร็จจากอันนี้ เราก็จะมาต่อกับบลูเบอรี่ของเรานะคะบลูเบอรี่ป่าลูกใหญ่ๆงามๆจ้ะพี่น้อง นี่ เนี่ยที่ว่าควรเนี่ยให้เขาว่าอัน ที่พวกโรงงานไอคนที่ว่าเขามารับก็ให้เอาออกเนี่ย บางคนที่ว่าแม่แป้งจะไม่เอาเลยเนี่ย พวกนี้แหละ เป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านเม็ดให้แม่แป้งเอามานั่งเด็ดขวนออก บ้าเหรอตัวเธอ อวมพอดีละพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เห็นว่าแม่แป้งจะไม่ส่งให้คนโรงงานที่เขามารับนะคะแม่แป้งจะไม่มานั่งเด็ดไอ้ตัวนี้ออก นี่บอแล้ว นี่จ้า เดี๋ยวมาให้ความสะอาดบลูเบอรี่ป่ากับ lingon หรือเบอร์เบอร์รี่แดงกันจ้าพี่น้อง มวนมวนกันต่อเลยจ้า โอเคค่ะ มาเฮ็ดหมากแดงๆต่อเลยพี่น้อง นี่จ้า
Det där är roligt.
ก็ร่อนร่อนร่อนเขานะจ๊ะ มันไม่มีหยังหลายก็เก็บบอกหมากบลูเบอรี่ออกนะจ๊ะ เด็ดอันนี้ เก็บเขียวๆ
De är inte, det är inte lika kladdigt att rensa som blåbär.
Nej, det för man bra gör nu blåa jag kan göra imorgon.
Men just det, jag ska kolla boken här. Det var en som skulle ha på måndag hämta två liter
Vad? Blåbär?
lingon.
เนี่ย
Jag ska bara skriva upp måndag.
มันไม่มีอะไรมากนะพี่น้อง เนี่ยเสร็จแล้วเพราะว่า
Måndag.
เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแม่แป้งก็เอาออกเนี่ย เนี่ย เหี่ยวเหี่ยว
Sen är det kanske en imorgon, fyra liter också.
เสร็จแล้วพี่ น้องเห็นบ้าน
Så det är
Så där.
tre,
เสร็จแล้ว อันนี้ง่ายจ้ะพี่น้อง
åtta, elva, elva liter ingenting. För att det, om, om de ska göra sylt är det perfekt.
Nej, måndag vem hemma lämnar. Jag jobbar, jag vill inte jag jobbar då kväll.
Klockan fem kommer.
Jag glömde.
Kommer hämta klockan fem på måndag.
Mm.
Ken är också hemma på måndag själv.
Mm. Mm.
Vet du?
Vad sa du?
Ken är hemma själv på måndag.
Okej, det var bra. Perfekt.
Ja, tisdag han får gå på dagis. Jag måste till kontoret, han är hemma själv.
นี่จะแล้วแล้ว
<laughs>
Det behöver nästan göra ingenting med lingon.
Eller så går det så snabbt.
Ja.
Haha, Ken.
นี่ เก็บอย่างนี้ออก ดูไอ้ตรงบลูเบอรี่นั้นนะเย็ดลูกใหญ่มาก
Kenny boy.
ทำอะไร
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นกุ้งหนูจะทำอะไร
ฮะ
หนูทำอะไรกับกุ้ง
ก็ทำไอ้นี่กินกับซอสพริก
ผัดกะเพรา
คล้ายๆผัดกะเพราแต่เป็นซอสแบบนี้
เยะ
อุ๊ยอร่อยกว่าเยอะหวาน
อืม
I will not.
Mm, fina.
อืมเสร็จ
Smaken? Ganska goda faktiskt. Jag tycker det är nästan godare än blåbär. Lingon. De är lite söta.
Varför mörk? Känna mig varför du stannar där?
Inte påverkar något. Tycker du? Tycker den påverkar?
Lite grann. Ja.
Kenny, Kenny, Kenny boy, Kenny boy.
Tror du?
หนูส่งให้ร้อยห้าสิบหน่อยสี่สิบเก้าหน่อย งั้นแม่ดาวน์โหลดไม่ได้
Är det gott? Hallå Ken, är det gott? Hallå? Är det gott? Är det gott? Är det gott? ไม่ตอบเฮ้ย
นี่ แป๊บเดียว
Mackan.
ร่อนร่อน
Från vatten här. Här. Försiktig, inte spilla. Du gillar McDonalds och chips och cola. Jag ska ändras på det. Snart blir det annan mat. När du var på dagis. Då blir det fisk, potatisbullar. Mm, är det okej för dig?
อันนี้ก็บี้ออกให้เขาเนาะจ้ะเนาะ อืมเหมือนหอมอะไรนะ มาม่าเผ็ดน่ะ
หนูไม่ได้กินอะไรเลยต้องไปหาหมอเพราะหนูไม่ได้กินตั้งแต่เป็นโควิด
ใช่กลิ่นมันไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วก็ไม่ได้ ไม่ ไม่อร่อยอ่ะมัน มันเหมือนเทสตาแค่ครึ่งเดียวอ่ะทุกอย่าง หูก็อื้อหูไม่ได้หูข้างซ้ายแม่ยังไม่ได้ยินเลยเป็นปกติเลย
โควิดโอ้ยเนาะ
Jag kan inte sälja för han, han vill ha åtta liter lingon.
แวม
Det var nästa frågan kommer lämna hos han och så betalar han lite bensin, men eh, eh,
Hur mycket har vi? Hur mycket vi har plockat?
vi har inte så mycket.
Alla har beställt redan.
Uh, sjutton liter om jag väntar på besked från en till så blir det typ.
Varför inte kolla nu då?
Vadå, kolla nu?
Hur mycket vi har?
Vi har inte mer än nitton liter.
Vi har nitton liter.
Ja, du vill inte plocka mer?
Mm. Jag tror vi har mycket.
Nej, vi kan sälja trettio nu nästan.
Mm.
Det kan vi inte.
โอ้ย อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากเก็บ เกือบจะแบ่งร่างไป ละ
Du kan inte plocka lingon, eller hur? Du kan inte plocka
Jag, jag vet inte vad vi ska plocka först. Karl Johan beställer dem. Kantaren beställer dem.
Men Karl-Johan är aldrig bra när vi plockar, vi måste sälja på en gång.
Ja. Men eh, blåbär vi har dem, lingon vi har dem. Så trött.
Jag kan inte.
จมจ้ะพี่น้อง ลูกค้าสั่งเดี๋ยว
Elna kan plocka den här åtta liter till, det bara regnar. Men han plockar åtta liter till lingon där i Osbo.
คือ ลูกค้าสั่ง
Ja.
คนนี้ก็จะเอาอันนี้อันนี้ก็โอ้ยแม่แป้งอยาก แยกร่างได้จ้ะ
De tycker jättekul att plocka lingon.
พี่น้อง
Och kantareller.
โอ้แค่นี้ค่ะซีสกลอด้วย
Ja.
ปูอะหาเห็ดเจอได้ได้เก็บเห็ดอุ้ยตัวสั่นไปหมดเลยจ้า ช่วยกันนะจ้าช่วยกัน นี่อุ้ย อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก ไหน
ไหน
Jag är inte klok. För Elna sa frågan om vi vill ha med oss de fem liter när de plockade.
Varför du säger nej?
När hon la i en liter så var tjugo, kom jag på nu. Men jag sa nej, det behövs inte, vi får ta. Men du visste inte att han, det kommer komma mer sådana meddelanden att köpa.
Han får vänta.
Ta nästa gång.
Jag är inte jobbat torsdag inte.
Jag kan få åka och plocka.
Sju till åtta liter.
Kan fixa här i Göteborg.
Lingon.
Som vi plockar, kommer ihåg plats.
Fast inte, nej, det går inte att plocka så.
Mm.
Det är inte kul att plocka bär i Göteborg. Det är svamp är kul, men inte...
Nej, jag menar lingon.
Ken, är du glad för nya telefon? Funkar den?
ได้กระแตะ
Inte min telefon, nu är det din. Igår laddade du ner appar själv.
ตอนมันไม่ตอนได้ใหม่มันมันรู้ว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันไม่ใช่ของฉัน <laughs> ไม่เอา ฉลาดมากเลยอ่ะ นี่จ้ะ ก็เก็บไปเมาหมอยกับครอบครัวไปจ้ะพี่น้อง อืมอืม นี่ก็ขยะนี่จ้ะ
You cannot do that, Ken.
Cannot do that. ก็มาเหยียบแม่ทำไมล่ะลูก อย่าไปโดนกล้องนะอย่าโดนกล้อง ลูก
Vill du äta, vill du äta lingon, Ken? Och redan gjort så mycket!
อืม ทำทำงานไปด้วยก็มีลิงมานั่งกวนนี่ค่ะพี่น้องจ้า คุณนะเหยียบคอยไปอ่ะเหยียบไป ความลำบากของแม่แป้ง
Vill du ha mer, Ken?
ความลำบากของฉัน
Vill du ha mjölk? Du har blivit en riktig McDonalds
ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย
och Coca-Cola-kille.
ไอ้กะจีลำบากจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง
Vill du ha McDonalds, Ken? Ja! Nej, det får du inte.
โอเค ทุกคนจ้าแม่แป้งเฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้อง
Vill du ha pizza, Ken?
เดี๋ยว ไปแล้ว
Vill du ha McDonalds? Vill du ha cola? Nej, okej. Ja, ja, du vill ha cola.
มันกวนแหละ
ย่อ ย่
เปลี่ยนใจเร็วมาก
อย่อ
Vill du ha chips? Rulltårta? Ja, det har där. Du fick ny. Den är inte gammal, den är ny.
โอเคค่ะพี่น้องจ้าเบิ้งนี่จ้ะ นี่แม่แป้งทำเสร็จแล้วนะคะแป๊บเดียวเอง ก็เด็บบลูเบอรี่แม่แป้งจะไม่ทำให้ดูนะคะเพราะว่าทำบ่อยแล้วนะคะทุกคนทุกคนเคยเห็น หมด แล้ว
Man borde fram.
ก็นี่จ้ะ เดี๋ยวไปก็แล้วจะ จิไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จิเฮ็ดนี่ต่อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่พี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับคนน้อยๆแม่แป้งน้ำเด้อจ้าเด้อเจอกันเด้อจ้าเด้อมา นี่ สวัสดีจ้า ทุกคนจ้า